สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำวิธีการปราบบอสยักษ์เพลิง หรือว่า Fire Giant นะครับผมแห่งเทือกเขาแห่งเหล่ายักษ์นะครับผมและทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับบอสตัวนี้เนี่ยมันมีการติดบั๊กอยู่นะครับพูดง่ายๆคือมีสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับเล่นออกไลฟ์เลยหรือว่าแม้กระทั่งใน YouTube นะครับหลายๆท่านเนี่ยทำคลิปออกมาคือพายักษ์ตัวเนี้ยไปตรงแท่นหินประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเนี่ยให้มันตกลงมาตายนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยวันที่ 17 นะครับ เดือน 3 2022 เนี่ยทีมงาน Elden Ring ได้มีการแก้บั๊กตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยสำหรับผมผมเห็นด้วยที่ให้รีบแก้บั๊กตรงนี้ออกมาเพราะอะไรทราบไหมครับ คือบอสไอตัวเนี้ยยักษ์เพลิงเนี่ยหรือว่า Fire Giant นะคุณผู้ชมมันเป็นบอสที่อยู่ท้ายๆเกมแล้วอะมันเป็นบอสที่อยู่ map จะแบบเกือบท้ายเกมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นบอสที่เก่ง ไม่ควรจะมาตายเพราะติดบั๊กอะไรแบบนี้ คือคนเล่นเนี่ยควรจะมีโอกาสได้สนุกได้ตื่นเต้นกับการฆ่ามันแบบจริง ๆ จังๆนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอเขาแก้บั๊กแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาตกเขาตายได้อีกแล้วนะฮะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการปราบบอสยักษ์เพลิงหรือว่า Fire Giant ตรงนี้ก่อนอื่นเลยนะฮะผมแนะนำนะครับสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือตาศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้ครับ พร้อม skill นะครับลมหายใจเสื่อมสลายนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรือธงเลยนะครับในการปราบบอสตัวใหญ่ๆนะครับ2อาวุธอะไรก็ได้ครับ ที่สามารถใส่ skill Bloodhound หรือว่าสุนัขล่าเนื้อได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอเรามี 2 อย่างเนี่ยจะทำให้เราสู้กับบอสได้ง่ายมากขึ้นครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกัน ลุยกันเลยครับ ไปถึงให้เราเรียก summon ตัวที่เก่งที่สุดของเราหรือตัวที่เราชอบออกมานะฮะ ผมใช้ลูเทลเหมือนเดิมครับ เพราะว่าช่วยยื้อเวลาได้ดีมากนะฮะ ผมจะเข้ามาโดยที่ไม่ขี่ม้านะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าขี่ม้าเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน skill สาดหิมะได้ ซึ่งค่อนข้างแรงเลยฮะในระยะไกลอย่างเงี้ยฮะแต่ผมจะใช้ skill นะครับผมสุนัขล่าเนื้อนะครับ ซึ่งมันจะหลบได้ดีกว่านะฮะพอคุณผู้ชมได้จังหวะครับ ให้เราใช้ skill ลมหายใจเสื่อมสลายนะครับซัดใส่เขาเลย เอาให้เขาติดนะครับ ใส่เต็มนะครับ สังเกตว่านะครับ เราจะมีโอกาสที่จะตีเขาได้นะฮะเว้นจังหวะให้ดีแล้วใช้ skill นะครับ ผมสุนัขล่าเนื้อนะครับนะฮะเห็นไหมครับผมระวังครับ อย่าเพิ่งโลภครับใจเย็นเห็นไหมฮะผมจะใช้ skill สุนัขล่าเนื้อมันวุบวับวุบวับได้ฮะคุณผู้ชม พอเขาเริ่มโกรธเนี่ยเขาจะเข้าสู่ phase ที่เรียกว่าเรียกลูกไฟออกมาครับให้ลูกไฟบ้าอะไรลูกไฟฮะแล้วยังไงเราระวังให้ดีนะคุณผู้ชมไฟเนี่ยมันจะตามเรา ถ้าไม่ตามเรามันจะตามลูกน้องเราครับพอเข้ามาใกล้มันจะเริ่มระเบิดนะฮะคุณผู้ชมปุ๊บให้เราล่อๆปุ๊บแล้วออกมาก่อนฮะเนี่ยครับพอวิ่งปุ๊บให้เราออกมาครับ ออกมาปุ๊บออกมา ให้เรากำจัดลูกไฟนี้ทิ้งไปก่อนไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นเสี้ยนหนามกับเราได้ครับวุบวุบวาบเห็นไหมครับวุบวาบ skill วุบวาบวุบวาบแวมแวมนะฮะ นะครับแน่นอนครับเราต้องหลบก่อนครับหลบก่อนแล้วใช้ skill ลมหายใจนะฮะเสื่อมสลายพ่อทุกสถาบันอยู่แล้วครับ skill นี้นะฮะในการปราบบอสฮะใส่สุดแล้วก็หลบนิดนึงฮะหลบนิดนึงเห็นไหมครับ คือข้อดีคือเขาใช้ FP น้อยมากครับหมาล่าเนื้ออันนี้เขาปักลงพื้นออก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 ให้ไวเลยให้ไวเลยฮะให้ไวเลยนี่ให้ไวเลยถ้าเขาเอา fire กำไว้ที่มือแล้วปาลงพื้นเนี่ยนะครับหรือว่าปักลงพื้นเนี่ยเขาจะเป็นไฟรอบๆตัวฮะ สังเกตว่า วาบวุบวาบวุบวาบเห็นไหมฮะเข้าไปหวด คือแส้ของผมเนี่ยมีสถานะติดพิษด้วยนะฮะผมพยายามให้เขาติด2 skill วูบวาบไม่โดนนะครับเดี๋ยวพอเขาเข้า phase 2นะฮะเลือดเขาเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเขาจะเข้า phase 2คุณผู้ชม วูบวาบวูบวาบวูบวาบไม่โดนวูบวาบไว้ก่อนนะฮะ เรียบร้อยครับเข้า phase 2แล้วนะฮะผมขอ skip ข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดู cutscene กันเองนะ เวลาเข้า phase 2ฮะผมจะวิ่งอ้อมไปด้านหลังก่อนนะคุณผู้ชม โอ้โดนเต็มๆฮะจริงๆกะจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะฮะ ให้เราพยายามนะฮะเข้าไปชิดตัวแล้วใช้ skill เสื่อมสลายให้ได้ครับ ให้เขาติดเสื่อมสลายเพราะทุกสถาบันของเราให้ได้ นะครับ นะฮะ skill นี้เนี่ยประชิดตัวไว้เลยยังไงก็ไม่โดนนะฮะ เฮ้ยอย่าไปอยู่ตรงปากมันน่ากลัว นะฮะโอ้เขาเรียก fire ออกมาแล้วฮะระวังนะฮะ แล้วก็กลิ้งฮะ พยายามกำจัด bonfire ที่ทิ้งไปโดยการ ping แล้วก็กลิ้งออกมาฮะ ping แล้วกลิ้งออกมา ping แล้วกลิ้งออกมา โอ้โห มันปาไฟใส่ใหญ่เลยเว้ยพี่ เห็นไหมครับว่า skill สุนัขล่าเนื้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับโอ้โห บายบายก็ มัวแต่เตะ ระวังฮะ คุกวงในน่าจะดีกว่า นะฮะเราก็พยายามให้ทำให้เขาติดนะครับผมเสื่อมสลาย เสื่อมสลายเพราะทุกสถาบันใช้ไปฮะเสื่อมสลายเพราะทุกสถาบัน นะครับ ไปตีแล้วเสื่อมสลายไปนะฮะ ออกมาครับอย่างนี้ปักพื้นออกมาปักพื้นให้ออกมาเห็นไหมครับเขาปักพื้นให้เราออกมา ดูจังหวะให้ดีครับ ถ้าเขาปักพื้นให้เราออกมาแต่ถ้าเขา แบบนอนอ้าปากอ้ายิงอุกกาบาต meteor เนี่ยนะครับให้เรา เข้าไปใกล้ๆเพื่อตีเขาได้เลยฮะ มาแล้วครับลบก่อนโอ้ยสุนัขล่าเนื้อพ่อทุกสถาบันเช่นกันฮะ ลูเทลก็ยังเป็นตัวล่อให้เราได้ดีเห็นไหมครับคุณผู้ชม พ่นไปเลยลมหายใจนะฮะพ่อทุกสถาบัน สวยครับโอ้ยทำไมมันยิงลูเทลแต่มันเลี้ยวมาทางเราวะ โห นะฮะ ให้ระวังให้ดีนะคุณผู้ชม อันนี้เริ่มอันนี้ละเรียบร้อย ลมหายใจนะครับเสื่อมสลายเพราะทุกสถาบันเห็นไหมฮะ ให้เราพยายามหลบให้ดีเวลาเขากิ้งมาหรืออะไรก็ตามนะฮะคุณผู้ชม ความทรงจำของยักษ์เพลิงนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือหนึ่งในวิธีการปราบยักษ์เพลิงหรือ Fire Giant เลยนะฮะ คือขอแค่มี skill นะครับ สุนัขล่าเนื้อนะครับผมแล้วก็ลมหายใจเสื่อมสลาย2 skill นี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยฆ่าบอสตัวนี้ได้ไม่ยากแน่ๆฮะคุณผู้ชม แล้วมันไปเก็บที่ไหนเดี๋ยวแนะนำท้ายคลิปฮะ แล้วมันไปเก็บที่ไหนครับ ตรงบริเวณด้านนี้นะครับ ก้าวเท้าฉับไวหรือปลาชาวอะไรที่ผมบอกสุนัขล่าเนื้อเนี่ยมันเก็บได้บริเวณนี้ครับนี่คือแคลิตนะฮะคุณผู้ชม บริเวณสะพานตรงนี้ปกติจะเป็นมังกรให้เราเปลี่ยนเป็นเวลากลางคืนแล้วจะเป็นอัศวินม้าดำนะฮะฆ่าม้าดำได้โดยการยืนบนกิ่งไม้ตรงนี้แล้วก็ยิงธนูหรือเวทไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ย ลมหายใจนะครับผมเสื่อมสลายเนี่ยนะครับมาซื้อได้ที่แคลิตเหมือนกันครับตรงมหาวิหารแห่งผู้กลืนกินมังกรใช้หัวใจมังกรแค่ดวงเดียวนะครับผมแล้วก็ลากันไปเท่านี้ครับกับคลิปปราบยักษ์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ